ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน นำโดย นางสาวราตรีเทียนดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี นางภัสราวรรณเจนการ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขตหนึ่ง และนางฉวีวรรณ อุดมยิ่ง ครู โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ผู้รับการประเมิน นาย Phuwadon Sawangkarn อายุ ยี่สิบแปด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย อายุราชการ หนึ่ง ปี ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนปราจีนกัลยาณี ระดับอุดมศึกษา จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ภาระหน้าที่การสอน วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก วิชาสเต็มศึกษา แนะแนว ซ่อมเสริมการเรียนรู้ ลูกเสือ และชุมนุม รวม สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง สอง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี สาม ครูเวรร้านค้าช่วงพักกลางวันประจำวันศุกร์ สี่ เจ้าหน้าที่แผนงานการเงินและงบประมาณ ห้า อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย หนึ่งจุดหนึ่ง การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เช่น กิจกรรมการนิเทศชั้นเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมสามัญประจำทุกเดือน หนึ่งจุดสาม การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ กิจกรรมวันสำคัญ วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวิทยากรจัดกิจกรรมค่ายผู้นำของโรงเรียนเทศบาลนครรังสิต หนึ่งจุดสี่ การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ตามคำสั่ง การปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดห้า การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู เช่น มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอย่างถูกต้อง เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อมในตำแหน่ง สอง คุณธรรม จริยธรรม สองจุดหนึ่ง การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา วันเข้าพรรษา สองจุดสอง การเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมค่ายธรรมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมแห่เทียนพรรษา สองจุดสาม การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น หรือชุมชน เช่น กิจกรรมงานเกษียณอายุราชการ สองจุดสี่ การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ เช่น กิจกรรมวันสำคัญ วันแม่แห่งชาติ สองจุดห้า การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ เช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณหน้าประตูโรงเรียน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง เช่น การประชุมสมาชิกวิชาการ การอบรมเชิงปฏิบัติการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย สามจุดสอง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบัน เช่น อบรมออนไลน์เกี่ยวกับด้านวิทยาการใหม่ๆ สามจุดสาม การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง เช่น การสอนการใช้โปรแกรมแก่เพื่อนครูผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเดียวกัน และสอนเสริมให้ผู้เรียนที่ขาดเรียนบ่อยในช่วงเวลาว่าง สามจุดสี่ การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน เช่น การส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน สามจุดห้า การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ เช่น การอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาความรู้ให้มากขึ้น สามจุดหก รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมทัศนศึกษา สามจุดเจ็ด การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน เช่น ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่ง กรรมการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต สามจุดแปด การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน เช่น ช่วยดูแลนักเรียนที่เดินไม่สะดวกในกิจกรรมทัศนศึกษา สามจุดเก้า การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เช่น ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สามจุดหนึ่งศูนย์ การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น การใช้โทรศัพท์ที่มีอยู่ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน สามจุดหนึ่งหนึ่ง การยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น จัดกิจกรรมยามว่างตามความสนใจของผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนเสนอความต้องการและช่วยกันออกเสียงโหวต สี่ การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สี่จุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สี่จุดสอง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น ร่วมกันขับเคลื่อนตามนโยบายของโรงเรียน การเปิด ปิดไฟ บนอาคารเรียน มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น การลดค่าใช้จ่ายในทุกๆด้าน และการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เช่น การใช้งานโปรแกรมต่างๆ ที่สามารถใช้แทนกระดาษได้ สี่จุดสี่ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง สี่จุดห้า เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำเนินชีวิตของตนเอง เช่น การใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ห้าจุดหนึ่ง การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลาและปล่อยนักเรียนตามเวลา ห้าจุดสอง การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน ทำความเข้าใจกับบทเรียน และนำความรู้ที่ได้มาสรุปเป็นคำพูดของตนเอง ให้เนื้อหามีความกระชับ เข้าใจง่าย และมีความถูกต้อง ห้าจุดสาม การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน เช่น การแบ่งงานให้นักเรียนทำเท่าๆกัน รวมถึงการจัดสรรสมาชิก ห้าจุดสี่ การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น กิจกรรม หรือการแข่งขันต่างๆ ห้าจุดห้า การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา เป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ตลอดเวลา เช่น นักเรียนที่มีปัญหาด้านครอบครัว ปัญหาด้านความรักในวัยเรียน หรือปัญหาต่างๆ นะครับ สามารถปรึกษาได้ทุกเวลา หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ หกจุดหนึ่ง การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ แสดงเจตคติที่ดีกับวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคภูมิใจ หกจุดสอง การมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ เช่น จัดทำสื่อการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint เพื่อให้ผู้เรียนไม่รู้สึกเบื่อ หกจุดสาม ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ โดยการแต่งกายชุดสะอาดเรียบร้อย แต่งกายชุดทำงานถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนและเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน หกจุดสี่ การปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ช่วยกันกับผู้ร่วมวิชาชีพให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร หกจุดห้า การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม เช่น ถ่ายทอดความรู้ในการจัดกิจกรรมการเล่นเกมกับผู้เรียน ด้านที่ สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติ และลงมือทำจริง หนึ่งจุดสี่ การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีการศึกษาทำให้การเรียนการสอนมีความหมายมากมายขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวาง เรียนได้เร็วขึ้น หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย วัดและประมวลผลโดยใช้วิธีการวัดที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงเวลาที่ใช้ในการบริหารการจัดการชั้นเรียน หนึ่งจุดหก คุณภาพของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน จัดสภาพห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเน้นหลักของความสะอาดและความปลอดภัย สองจุดสอง การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านและติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล สองจุดสาม การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม จัดกิจกรรมการนั่งสมาธิ การเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ ครู และผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง สร้างความสามัคคี สาม การพัฒนาตนเอง สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม เข้าร่วมการอบรมต่างๆ ทั้งเป็นการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และการอบรมณสถานที่จริง สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางแก้ไขปัญหา ร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง สี่ การทำงานเป็นทีม สี่จุดหนึ่ง หลักการทำงานเป็นทีม เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคลเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สี่จุดสอง การพัฒนาทีมงาน มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นแนวทางในการพัฒนาทีม ทีม ในที่นี้รวมถึงการพัฒนาทีมบุคลากรโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน หรืองานบริหารงานงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี หกจุดหนึ่ง สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณครับ